ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก3 ทุ่มนะครับ เราออกมาจากเมืองตรังครับทุกคน ที่ตลาด เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนศาลากลางครับ ก็ กะว่าจะไปสงขลาตอนเช้า แต่ก่อนจะไปสงขลาครับเราจะไปนอนที่ปั๊มปตท.ควนลังก่อนนะครับเพราะว่า ขับรถ ถ้าเกิดเราไปนอนโรงแรมครับ คือหลับยาวเลยแหละแต่เราจะ ไปนอนที่ปั๊มตี 5แล้วค่อยลุกขึ้น ออกไปหาของโบราณที่ตลาดสงขลาพร้อมๆกันนะครับ จากตรังไปก็ ไปหาดใหญ่สงขลาก็ประมาณสัก200 กว่ากิโลต้องผ่าน พัทลุง เขาพับผ้าไปนะครับทุกคนเพราะว่า ทางสายนี้ดึกๆจะเปลี่ยวสักหน่อยครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มีไฟส่อง สว่าง จ้ามตลอดสายเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ไป ครับก็ตอนนี้เราถึง หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสงขลาครับแต่วันนี้ก็ เราขับรถไม่ไหวครับเรามาจอดนอนที่ปั๊มก่อนดีกว่าเนี่ยครับปั๊มจะเป็นปั๊มปตท.ครับ ก็จะจอดนอนกันเต็มเลยนะครับรถรัวรถ ก็บางทีเขาขับไม่ไหวครับก็จอดนอนก็มือค่ำนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนจะ นอนเดี๋ยวขอทานมาม่าก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับก็เจอกันนะครับทุกคนนี่ตอนนี้ก็ จอดอยู่ปั๊มนะครับทุกคนจอดอยู่ปั๊มปตท.เนี่ย นี่เรามาทานมาม่านะครับคนนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวทานมาม่าพร้อมกันนะครับมา สุดยอด ตอนนี้ ยังอยู่ที่ ปั๊มปตท.บ้าน อันนี้หาดใหญ่ครับกดติดติงหาดใหญ่ควนลังครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกเดินทางครับทุกคนจะไปสงขลานะครับจอดนอนที่นี่ครับเมื่อคืนเนี่ยจอดนอนที่นี่ ก็ตะกี้ก็ไปละหมาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เวลาเนี้ย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 5:30นะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางจากจุดนี้ไปสงขลาประมาณ30 กิโลโอเคมาคอยชมครับว่าวันนี้เราจะได้ ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรอลูกศิษย์ไปอาบน้ำอยู่นะครับทุกคนโอเค เออ
คนสุราษฎร์ตั้งห้าคนครับ
เออ อันนี้กันอะไร
มี 25
พี่น้อยรู้ไหมพี่ เออเอากระมกเออ
เอามั้งเหรอ
เอากระมกก็ได้เอากระมกก็
ไก่ทอด
จ้า สองกอง
ค่ะ
สองกอง
ไก่ทอดมัน
เออไม่ซับก็ได้ นี่นะ เอ้วันนี้ก็มาไปตรงก้าก่อนถึงตรงก้าก็ต้องแวะกินไก่ก่อนไก่มีอะไรกินด้วย ไปแวะตลอด แต่ได้ต้องกอง
ท้องกอง50 บาท
โอเค
แบบไหนกอง
กองหนึ่ง เลยพี่นี่ เฮ้ย เอาทุนนี่ เก็บไว้ เออใส่บนนู้น ขายทุกวันกะ
วันพุธค่ะ
วันศุกร์นะอ๋อยึดวันศุกร์
ค่ะ
อ๋อยึดวันศุกร์วันเดียว ยึดวันศุกร์วันพระยึดวันเพื่อเจ้า
มาจากไหนกันนี่
มาจากตรังดู
อ๋อค่ะ
ผมมาของเขาผมมาค้นไว้
วันอาทิตย์เดียวมาอ๋อค่ะ
ไว้อยู่เลย
โอ้ยมาไกลอย่างนี้
มาไกลหาเขาทีนี้มีนะ บ้านเราไม่มีของเขา
อ๋อค่ะ ไปจะชับเนี่ยดีแล้วเขาเจอ
ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ ครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึงสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่มาจอดรถจุดนี้นะครับหน้าวัดเลียบครับทุกคนหน้าวัดเลียบเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จุดหมายจุดนู้นนะครับมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะเจอ อะไรกลับมาติดไม้ติดมือกลับมาบ้างครับทุกคนขอตะกี้ลงไปแล้วตรงเหลือคงไม่มีโอเคเดี๋ยวจะเดินไปที่ตลาดดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับก็ไม่มาตั้งนานครับก็หลายเดือนแล้วแหละไม่มาเพราะว่าติด งานมันยุ่งครับทุกคนโอเคมาคอยชมและคอยจำพร้อมๆกันนะครับ ว่า สงขลาครับเป็นบ้านเก่าๆครับทุกคน เนี่ยบ้านเก่าๆโบราณ สมัยก่อนนะครับนี่ก็เป็นวัดนะครับทุกคนก็เป็นวัด เขาจะปั่นจักรยานกันนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศแบบโอ้โหชิลๆเลยนะครับทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เนี่ยตลาดก็จะอยู่สี่แยกนี้นะครับทุกคน เดี๋ยว จะเดินไปหาดูเพราะว่าแต่ก่อนมาหา ได้บ่อยครับทุกคนพวกทองเหลืองพวกงานเก่าๆโบราณครับทุกคน นี่ ถ้าไกลเดินมาเหนื่อยเลยเนี่ยฝั่งซ้ายนี่ก็มีครับมีของด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแต่ฝั่งขวาก่อนนะครับ เนี่ยแม่ค้าก็เริ่ม ทยอยลงของกันนะครับทุกคน โอ้โหจักรยาน เก่าๆโอ้โหทีวีเก่าๆครับทุกคน จริงเหรอ กี่ปัน
มองไปห้าอย่าง6,000
นั่นนู่น
บอกน้อง
โอ้ เรือนโอ้ด้วยเก้าอี้ เก้าอี้ตัวไหน ครับทุกคน เก้าอี้โบราณเก้าอี้เก่าๆโรงแรมโอ้โห
ยิงก้มอยู่อยู่
ถึงแล้วเราก็มาทานข้าวหมกกันก่อนนะครับแวะนี่กับกาแฟครับ สดๆเลยครับทุกคนนี่เราไม่ใส่นมกันครับเป็นคล้ายๆแบบคุปปี้ครับทุกคนนี่ กาแฟปั้นนะสดๆนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาทานข้าวมา อยู่ดิย่าน ไง ย่านอยู่นี่มาก่อน
เออ
อ๋อ ย่านไม่อยากขึ้นทางนี้เราขึ้นการย่าน อ๋อรุ่นเลย
ตั้งน้ำมันกันนะ
นี่ยังไงนี่กัน
มีตั้งน้ำมันพร้อมนะ
โอ้ตั้งน้ำมันตรงน้ำมัน
ตอนนี้ใส่น้ำมันเหรอ
การวิ่งด่วนเลย เมื่อกี้ก็เจอทองเหลืองแต่ยังไม่โดนนะครับราคาก็จะแรงหน่อยครับทุกคนก็เดี๋ยว จะเดิน เข้าไปแถวแถว โซนนี้ดูนะครับเพื่อจะเจอ ของสวยๆครับทุกคน มีพระครับพระ
ถ้าโดนเล่นไม่นี่ดีนะ เล่นไม่นี่
เดี๋ยว สุขาตอนเช้าๆครับทุกคนสุขาตอนเช้าๆครับ พาทุกคนมาเดินชม สินค้าของเก่าๆโบราณครับทุกคน เนี่ย โอ้โหทองเหลืองของใครไม่รู้ ได้โอเค
ได้บ้างได้
โอ้นี่อะไรล่ะตัวนี้นะอะไร นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยนี่
เราถูกบ้าง
นี่ตัวนี้
ได้ครับ
ที่ตัวนี้เหรอ
ถึงแล้วนะ
โอ้ที่
การไม่แหละกันนุ่งค้าไม่
หมดกันนะ โอโต้ไหมที่ตัวนี้ตัวนี้
ที่นี่ออโต้
โอ้เปิดอะไร
อันทีวีนามาสร้างปั้นชีวิตภาคท้าย
ช่วย
ที่ท้ายเวน
เป็ดมันช่วยนะ โอเคอ่ะ ทุกคน
ได้ครับ
อันนี้200เลยนะอันนั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอได้เอานี้ก่อนก็ได้ โอเค เนี่ยทองเหลืองครับกระทะโอ้โห ไป ใส่หนังนี่หนังเข้หนังจระเข้เพิ่งได้มาตะกี้ครับหนึ่งเส้น เรามาใส่ดูนะครับโอ้โหนี่หนังจระเข้เลย ใส่ตีโทนี่ ดูท่าทางแบบ ขลังเลยแหละ โอ้โหนี่หนังเข้เลยครับทุกคน จับมาตะกี้200ไว้ใส่เองครับทุกคนก็เดี๋ยวทีมงานจะสั่งด้วย เดี๋ยวก็กะว่าจะเอาก็ไปเอาให้นี่200 บาท หนังจระเข้ครับทุกคนโอ้โห เท่เลยนี่ ครับสงขลาก็ตอนนี้เวลาก็เนี้ยครับทุกคน8 โมงครับเกือบ8 โมง สงขลาคือคืนครับวันเสาร์ครับวันอาทิตย์นะครับทุกคนอาทิตย์เช้าๆครับตลาดเขา อาจจะมีของมาขายกันทั้งเมืองสงขลาเลยครับทุกคนจะข้ามถนนไปฝั่งนี้ดูว่าฝั่งนี้เขาจะมี อะไรกันบ้างนะครับโอ้โหนู่นตลาดก็ทั่วเมืองเลยครับแถวริมออกไปริมชายหาดนั่นก็มีครับในสถานีรถไฟก็มีครับทุกคนมีเสื้อผ้าครับแต่ว่าถ้าเดินให้ทั่วก็เดินไม่ หมดแน่วันเดียวแต่ขอเดินชม บรรยากาศในขอบถนนก่อนนะครับทุกคน นู่นโอ้โหต้องข้าม รถจอดบนถนนกันเลยนะครับทุกคน รถจอดบนถนนเดี๋ยวเราจะเดินข้ามเข้าไปด้านใน เพื่อจะเจอของที่ จับเอามาขายได้ครับทุกคน เนี่ย โอ้โห มะพร้าวหน่อไม้ มีครบเลยครับทุกคนนี่ ผักบานๆกันเลยนะครับทุกคนนี่บานๆกันเลยนะครับมะพร้าวหน่อไม้โอ้ โหมีกล้วยครับ โอเคเดี๋ยว
เราไม่หยิบสลาที่มันยังไม่หยิบสลาที่อะไรคะ
ครับครับ
เสื้อผ้าจ้า
เอารุ่นเหลาเลยไม่ได้
อ๋อ
เห็นแล้ว
ขอบคุณค่ะเอาตัวไหนคะ
อันนี้ใครปืนนี่
หมัด10 บาท
มันเดียวพอได้ไหมล่ะ
ได้
ได้นะ
ไม่ซื้อก็ซื้อแล้วก็
ได้โอ้โหไม่กล้าเร่งดีวันนี้หน้ารุ่นนะ
จ้า
ไม่กล้าเร่งดีต้องเตือนต้องโม่ให้หมดนะ
จ้า ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวลูกค้าวันหลัง
ครับผม ได้จ้า
ไม่ได้กินเหล้า
นี่ตะเบงไงนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แม่ค้าก็ใจดีครับทุกคนนี่แม่ค้าใจดีโอ้ย พูดหวานเลยก็ต้องอุดหนุนกันอีกนะครับทุกคนนี่ ถึงกาแฟแล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราซื้อ สัก ข้าวเหนียวมัดนะครับทุกคนข้าวเหนียวมัด โอ้รถจะติดตั้งหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับปลาแต่ไม่รู้จะสดไม่สดเนี่ยปลามอง รถจะติดสักหน่อยฝั่งนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นโซนผักนะครับต้นผักเข้ามาขายบนถนนนั่นนะครับ ขอบถนนฟุตบาทนะครับทุกคนนี่ โอ้ไม่มาเส้นนานนะครับทุกคนที่สงขลาครับ ไม่มาเส้นนานก็วันนี้ก็เป็นเดือนแล้วครับ เป็นเดือนแล้วแหละที่ไม่ได้มา เนี่ย ก็เดินชม บรรยากาศในตลาดนะครับทุกคน นี่ครับ
น้ำหวานเนื้ออร่อย
โอ้รถถีบคันนี้กี่บาท700 700
ใจสอบถามได้เลยนะครับ
อะไรนี่700อยู่ เห็นนะ โอ้ อันนะตกลงได้ที่เราได้ไหมเรา กันตกลงได้ที่เราได้ไหม ตักที่นะเอาไปปุ๊บไปเต็ม นะปุ๊บ เอาขึ้นรถ ก็ตักที่นะนะรอยเดียวหรอก
เอาไว้ก่อนขาย700
นะ โอเคโอเคเอาได้ เนี่ยซื้อแล้วนะครับ400ก็ต่อแกนะครับ ได้450โอเค เอา จ่ายแล้วนะเอา เอาได้ ครับ ซื้อแล้ว โอเคครับครับถีบเลยนะ โอเคเอาป้ายกลับไปโอเค ได้แล้วเราก็เข็นไปก่อน <laughs> ไปแล้ว โอเคได้แล้วนะครับทุกคน ได้แล้วหนึ่งคัน ทุกคนก็ได้จักรยานมาหนึ่งคันนะครับ ได้จักรยานคัน700ต่อเขา500เขาให้450นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะปั่นไปเลยนะครับทุกคนปั่นไปเลย โอ้โหนี่ เดี๋ยวปั่นออกไป ในนู้นเลยครับทุกคนโอ้โหรถติดรถติด รถติดรถติดรถติด ไปหลีกหน่อยหลีกหน่อย <laughs> ครับก็ได้จักรยานแล้วครับทุกคนนี่เอาไว้ปั่นฮะโอ้ ได้แล้วนะครับทุกคน ได้ตะกี้450ครับทุกคนโอ้โหเนี่ยปั่น อันตรายจัง นี่ครับได้ ปั่นจักรยานแล้วชมของเก่าครับทุกคน โอ้โห ได้แบบโอ้โห โอเค ปั่นชม บรรยากาศนี่ มาปั่นรถแล้วครับทุกคน พอได้มาแล้วเราต้องปั่นแล้วครับ เราไม่ต้องเดินให้เหนื่อย เมื่อยครับทุกคนนี่ชมบรรยากาศ เมืองสงขลาครับ นี่มาดู จุดนี้ ตอนเช้าครับทุกคน โอ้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  กาอะไรกา โอ้ นั่นก็ฝากอีก ไปได้จักรยานมาคันนึงนี่ ซื้อไว้ ปั่น อะไรนะ อะไร ฮะ ข้าวเหนียวอ๋อเดี๋ยวแบ่งให้แล้วกัน โอ้ต้องแบ่งให้อีกพวกแบ่งให้สักลูกนึงเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแบ่งคนลูกกัน ไปกินด้วยกาแฟ ปุ๊บ โอเคปัด ก่อนนะครับแถวนี้ก็มีของเก่านะครับทุกคนแต่ว่า ไม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนไปข้ามมาถึงฝั่งนี้ครับทุกคนนี่ครับ ฝั่งนี้ก็เนี่ยมีของโบราณครับมีของโบราณ พัดลม โอเคเดี๋ยวเราไป ปั่นจักรยานกันต่อไป ครับ เดินไม่ไหวครับทุกคน พอบนถนนเลยถ้าเดินแบบโอ้โหพอได้เดินก็แหละนี่ ก็มาปั่น บนถนนกันเลยครับทุกคน นี่อะไรอันนี้มาเดินร้านดอกฟอกโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยเนี่ยร้านดอกฟอกโอ้โหนี่ของแบบตึงๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนนี่ที่ตลาดสงขลาครับทุกคนนี่ป้ายโคกไปเลยโอ้โหขายแล้วขายแล้ว นู่น ขายแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว <laughs> โอเค โอ้โหนี่ครับของตึงๆมาเลยป้ายโค้กป้ายอะไรครับทุกคนนี่โดนจับ นี่ฝั่งนี้ก็ทุกคนโอ้โหป้ายรถไปอะไรโอ้ นี่ครับทุกคน นี่อยู่หัวมุมเลยครับทุกคนหัวมุมเลยโอเคเดี๋ยวเดินไปเอาสายนาฬิกาให้พวกๆหน่อยไป พอดีพวกมันสั่ง สายครับทุกคนเดี๋ยวไปดูพอดีผมซื้อมาแล้วเส้นหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูอีกเส้นหนึ่ง ฮัลโหล นี่มาเลยเอามาเส้นเลยดิ นี่ใส่เดี๋ยวกับเราไหมน้ำตาล ใส่เดียวกันไหม ใส่เดียวนะ นี่ เอา อันนี้ โอเคเดี๋ยว อ่ะ นี่ ครับ นี่ได้สายแล้วนี่ครับพวกเสื้อ สแกนเนอร์ สแกนนี้เดินทางกลับแล้วครับทุกคนเนี่ยรถจักรยาน เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราจะได้เดินทางกลับนะครับทุกคน โอเคนะครับก็นี่ครับอยู่สงขลาครับทุกคน โอเค ไป โอ้โห ชมบรรยากาศเดี๋ยวพาทุกคนไปชม บรรยากาศริมชายหาดแหลมสมิลาครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไปออกนู่น เดี๋ยวจะไปทานข้าวที่อะไรอะตรงนั้นที่ ข้าวเซ้งครับทุกคนข้าวเซ้ง มีมัสยิดด้วยตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวตรงนี้เดี๋ยวก็มุ่งหน้าสู่เมืองพัทลุงนะครับทุกคน ก็พัทลุงจะเป็นตลาดเปิดท้ายวันนี้ ถนนคนเดินวันต้นเดือนครับมีตรังก็มีแต่เราไม่พ้นไปแล้วตรังเราก็กลับบ้านไปทีเดียวไปเลย